โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม 300 คิวนะครับ วันนี้ก็เราอยู่กันในเกม Blox Fruit Update 13 นะครับผมนะ วันนี้นะครับเราก็จะมา spoil อัปเดต 14 ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ ก็จะอัปเดตมาตอนประมาณ 10 โมงนะครับ ส่วนใครที่อยากรู้นะครับรายละเอียดเกี่ยวกับอัปเดตนะครับ ดูคลิปนี้จนจบนะครับ คลิปนี้ค่อนข้างมีสาระเนี่ยเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะมา stream กันตอนประมาณ4โมง5โมงนะครับ แล้วก็มีคลิปสรุปนะครับ ทุกอย่างเลยเนาะ แล้วก็ทำผลตื่นสายฟ้าตื่นด้วยนะครับคุณผู้ชมนะ ก็เรามาดูอัปเดตคร่าวๆกันก่อนนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับเลเวลนะครับ เพิ่มจาก 1,450 เป็น 1,525 นั่นเองนะครับ
So the new level cap is going to be 1525, 1525.
ก็เป็นเกาะฟาร์มใหม่นะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ
So look at that awesome island. So here's where you'll be able to grind.
นี่ก็จะเป็นคลิปจากทางแอดมินนะครับผมนะ ก็ไปติดตามได้นะครับที่ Gamer Robot นั่นเองนะครับ เป็นช่องของแอดมิน Blox Fruits นะครับ ไปดู live stream เขาได้นะครับเขา live stream เวลาจะอัปเดตเนาะ ต่อไปครับผลสายฟ้าตื่นครับ มีทั้งหมด 5 skill นะครับ ZXCVF นะครับผมนะ skill ZXCVF ค่อนข้างคล้ายเดิมนะครับ ก็ค่อนข้างคล้ายเดิมเลย แต่ว่าเปลี่ยนโมเดลแล้วก็แรงขึ้นแล้วก็เท่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ไวขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับคล้ายๆกับผลความมืดเลยเนาะ ต่อไปครับผม skill F นะครับ พิเศษกว่า skill อื่นๆเลยก็คือสามารถเก็บชาร์จเก็บ stack ได้แล้วก็ warp ได้แบบค่อนข้างที่จะรัวนะ ปิ้งปิ้งปิ้งอย่างนี้เลยนะครับ ชาร์จ 3 ชาร์จนะครับ มีทั้งหมด 3 ชาร์จเนาะโอเคเป็น skill blink เนาะต่อไปครับผมเป็นเรื่องของFishman Karate นั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Fishman V2 นั่นเองเป็น Sharkman นะครับ ผมก็ได้ทำการฟาร์มจนถึง 450 รออัปเดตพรุ่งนี้ละนะครับ ไปนะครับกระบองนะครับ กระบองของเจ้า God Enel นะครับ ได้จากดันสายฟ้านะครับ มีโอกาส drop นะ เท่าที่ผมฟังแอดมินมานะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็บอกกันได้นะครับ คอมเมนต์ก็ได้เนาะ ได้จากการลงดันสายฟ้านะครับ ต่อไปครับผมที่เปลี่ยนสีฮาคินะครับ ก็คือจะเหมือนดาบ 3 ดาบโซโลเลยนะครับ ที่เราจะต้องรอเวลาเกิดแล้วเราก็ไปหานะครับ3ดาบโซโลเนี่ยจะเป็นชายชุดดำใช่ไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็นชายเสื้อสีขาวนั่นเองนะครับผมนะ โอเคก็หากันดูนะครับ จะมีหลายสีเลยนะครับ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้นะครับ มีขาวแดงน้ำเงิน แล้วก็ส้มอะไรประมาณนี้นะครับ ใช้เงินไม่ใช้เงินนะครับ ใช้ fragment ทั้งหมด 1,500 fragment นะครับ
Ooh. Is it my time?
ประมาณนี้ อันนี้ผมยังไม่แน่ใจนะว่าบวก stat อะไรหรือเปล่า ก็ไปหาดูนะครับ พรุ่งนี้เนาะ ถ้าเจอเนาะ NPC สุ่มผลครับผม ก็จะราคาเนี่ยจะตามเวลเลยนะครับ ถ้ายิ่งเวลเยอะก็จะราคาแพง แต่สำหรับผมนะครับ หรือว่าคนโหดที่แบบมีตังค์เยอะเนี่ย มันไม่ค่อยแพงนะครับ ราคาแบบหลักแสนครับ ไม่ถึงแบบราคาหลักล้านนะครับ ประมาณ2แหละ200,000ได้ครับ ก็ค่อนข้างแพงอยู่ แต่ว่าไม่แพงแบบเอื้อมไม่ถึงนะครับ ต่อไปนะครับ เวลาโรงงานเกิดก็จะบอกนะครับ ตรงแชทนะครับ แชทเสร็จ แล้วก็จะบอกข้างบนด้วยนะครับ จะเป็นส่วนที่ผมวงไว้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ อย่างนี้เนาะ มันก็จะขึ้นเป็นสีขาวๆนะครับ ต่อไปครับผม เรื่องไซบอร์กนะครับ หรือเผ่าไซบอร์กนั่นเอง ถ้าผมนะ ฟังไม่ผิดนะ เขาบอกว่ามีโอกาส drop จากบอสลอนั่นเองนะครับ ผมจะปิดเสียงแป๊บนึง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ drop จากบอสลอนะครับลอน่ะแหละที่มันใช้ 1,000 fragment ในการซื้อนะครับ เป็นชิปบอสลอตีลอกันนะครับ มีโอกาสได้เนาะ
Insane range. Amazing damage. Yes, the update drops tomorrow. So, no, Law does not have a race, but you use Law to get the race. It's cyborg race.
แอดมินเขาบอกมาอย่างนี้ ไม่รู้ผมไม่ได้ถูกหรือเปล่านะ ไม่รู้ฟังถูกหรือเปล่า ดูช่องอื่นมาเขาบอกว่าบางคนก็บอกว่าได้จากการสุ่มนะครับ บางคนก็บอกว่าได้จากอะไรพวกนี้นะครับ แต่ผมฟังมา <laughs> ผมฟังไม่เหมือนคนอื่นเลย ผมฟังได้ว่าได้จากบอสลอนะครับ โอเคสำหรับเรื่อง candy นะครับ แล้วก็อีเวนต์ของคริสต์มาสทั้งหมดนะครับ จะเอาออกนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาดูทบทวนอัปเดตกันหน่อยแล้วกันนะครับ เวลตันนะครับ 1,525 มีเกาะใหม่ แล้วก็มีสายฟ้าตื่นนะครับ แล้วก็ฟิตแมน V2 นั่นเองนะครับ แล้วก็กระบองของ God Enel ที่เปลี่ยนสีฮาคินะครับ แล้วก็ NPC สุ่มผลนะครับ จะอยู่บริเวณนี้เลยนะครับผมนะ อยู่หลังคาเฟ่เนาะ แล้วก็เวลาโรงงานเกิดนะUI โรงงานแสดงข้างบนนะครับ แล้วก็เผ่าไซบอร์กอัปเดต 14 มีประมาณนี้นะครับผมนะ มีประมาณนี้แหละ ถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่ามี ตรงไหนผิดพลาดก็ ขอประทานโทษไว้ที่นี้ด้วยนะครับ บอกเม้นไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ